ครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้ำที่ได้จากการเหวี่ยง จากมอเตอร์ 10 แรงนะครับที่ใช้อินเวอร์เตอร์ input 220 output 380 นะครับว่า ได้การเหวี่ยงน้ำ ระยะไกลขนาดไหนนะครับ ก็ได้100 กว่าหัวนะครับ ไกลครับแรง <laughs> ตานี้แรง ต้องปรับ เขาเรียกว่า วาล์วเกลียวนะครับให้ลดความแรงลง 100 กว่า ค่อยเดิน นี่เอาชัดๆนะครับ ความแรง เป็นหมอกเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นหมอกเลยย้อนแสงเนาะ อันนี้ก็เอาสั้นๆแล้วกันให้ดูว่ามันทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ จากการศึกษาแล้วก็ วิเคราะห์ว่ามันใช้ได้แล้วก็เอามาลองใช้ดู นะครับแล้วก็ ใช้ได้จริงๆนะครับไม่ ถ้าเรามั่นใจว่าในสเปค ไฟฟ้าของเราและสเปคอุปกรณ์ที่เขาทำงานให้เราได้อย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อเรามาทดสอบมันก็จะไม่มีการผิดพลาดนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้สเปครู้ อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยเอาอุปกรณ์นั้นนี้มาทำงานแล้วอาจจะมีความผิดพลาดไม่สำเร็จก็เสียเงินฟรีนะครับ อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เจ้าของสวนก็ happy นะครับใช้ได้นะครับ แรงไหมคึก ให้ได้ไหม
ได้ได้
happy อย่างนี้ ก็มันก็ย่นระยะเวลา ตรงนี้เคย4 ชั่วโมงก็เหลือชั่วโมงเดียวเนาะ ชั่วโมงเดียว
ก็ตก100 กว่าหัวรับล่างเนี่ย
ครับ100 กว่าประตู ขอบคุณครับ